เป็นข่าวดีของเกษตรกรผู้ปลูกหอมแดงทั้งประเทศ หลังรัฐบาลอินโดนีเซียประกาศผลการพิจารณาโควต้านำเข้าสินค้าผักผลไม้จากประเทศไทย เมื่อวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมา โดยอนุมัติให้มีการนำเข้าหอมแดงช่วงครึ่งปีแรกให้แก่ 3 ประเทศ คือไทย อินเดีย และฟิลิปปินส์จำนวน 60,000 ตัน ทั้งหมดเป็นผลมาจากการผลักดันของกระทรวงพาณิชย์ ร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่เร่งรัดให้ทางการอินโดนีเซียพิจารณาโควต้าการนำเข้าผักและผลไม้จากประเทศไทย ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ขณะที่สินค้าเกษตรอีกหลายประเภทของไทยกำลังได้รับการประกาศผลอย่างต่อเนื่อง เช่นลำไยที่อินโดนีเซียประกาศควบคุมการนำเข้า เพื่อปกป้องเกษตรกรภายในประเทศ ก็กำลังจะได้รับการประกาศโควต้าให้นำเข้าได้เช่นเดียวกัน ขณะที่ทุเรียนสดของไทยยังต้องรอไปอีกระยะ เพราะถูกห้ามนำเข้าชั่วคราวในครึ่งปีแรก เนื่องจากอินโดนีเซียยึดหลักการจัดสรรการนำเข้าพืชเกษตร ที่ต้องมีผลผลิตไม่ตรงกับฤดูการผลิตของอินโดนีเซีย โดยเฉพาะในช่วงระหว่างเดือนธันวาคม ไปจนถึงเดือนเมษายน ยังคงเป็นช่วงที่ผลผลิตทุเรียนของอินโดนีเซียกำลังทยอยออกสู่ตลาดในปริมาณมาก มาตรการกีดกันทางการค้าที่อินโดนีเซียประกาศใช้ไม่เพียงจำกัดโควต้าสินค้าเกษตรเท่านั้น แต่ราวกลางปีที่ผ่านมา อินโดนีเซียยังประกาศให้การนำเข้าผักและผลไม้จากต่างประเทศเกือบ 100 รายการ ต้องผ่านจุดนำเข้าหรือท่าเรือที่กำหนดไว้ได้เพียง 4 แห่ง จากเดิม 8 แห่งคือ 1. ท่าเรือเมืองเมดาน 2. ท่าเรือเมืองมากาซา 3. ท่าเรือเมืองสุราบายา และ 4. ท่าอากาศยานซูกาโนฮัตตา โดยอินโดนีเซียให้เหตุผลว่าเพื่อให้ง่ายต่อการตรวจสอบโรคและแมลง ซึ่งแน่นอนว่าย่อมส่งผลกระทบต่อการส่งออกสินค้าเกษตรของไทยไปยังอินโดนีเซียอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ กระทรวงพาณิชย์ยังคงมีภารกิจที่จะต้องร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งเจรจาผลักดันให้เกิดข้อตกลงยอมรับร่วมกับอินโดนีเซีย โดยผลักดันให้สินค้าเกษตรของไทยที่ผ่านการรับรองระบบการผลิตสินค้าเกษตรตามมาตรฐานสากลแล้วสามารถนำเข้าที่ท่าเรือในกรุงจาการ์ตาได้ทันที ซึ่งจะช่วยลดระยะเวลาและต้นทุนในการขนส่ง และยังป้องกันความเสียหายที่จะเกิดกับสินค้าเกษตรได้มากขึ้น สิ่งที่กรมการค้าต่างประเทศเน้นย้ำในขณะนี้ก็คือความพร้อมของผู้ส่งออกสินค้าเกษตรไทยทุกรายเพราะเมื่อทราบถึงผลของการจัดสรรโควต้าแล้วควรรีบติดต่อไปยังผู้นำเข้าของอินโดนีเซียและดำเนินการเตรียมเอกสารต่างๆให้พร้อมเพื่อลดปัญหาสินค้าตกค้างที่ท่าเรือจนอาจเกิดความเสียหายตามมา สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการ ASEAN Story นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการ ASEAN Story จะพาคุณผู้ชมไปติดตามพัฒนาการแห่งวิถีสังคมไทยโดยเฉพาะพระราชประเพณีอันเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยนับตั้งแต่อดีตจนกระทั่งปัจจุบันนะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ศาลาเครื่องราชอิสริยยศเครื่องราชอิสริยาภรณ์และเหรียญกษาปณ์ภายในพระบรมมหาราชวังซึ่งที่นั่นนะครับจัดแสดงทรัพย์สินอันมีค่าของแผ่นดินภายใต้การดูแลของกรมธนารักษ์ส่วนวันนี้ครับเรามีไกด์กิติมศักดิ์เป็นผู้พาเยี่ยมชมนะครับจะเป็นใครนั้นไปติดตามได้เลยครับท่านอธิบดีกรมธนารักษ์ครับดร.นฤทธิ์ชัยสุขครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอดิศักดิ์ครับ
โอ้โหมาถึงนักท่องเที่ยวแน่นไปหมดเลยปีหนึ่งนี่ต้องรับนักท่องเที่ยวเยอะไหมฮะ
ก็หลักล้านครับ
หลักล้าน
หลักล้านนี่เที่ยวต่างชาตินะคนไทยนี่แสนคน
อุ้ยไม่น้อยจังคนไทยน่าจะมาเที่ยวเยอะๆหน่อย
คนไทยต้องออกรายการ ASEAN Story ก่อนเราเข้ามาตรงนี้นะครับก็จะต้องมาเข้ามารับเรียก
อ๋อครับ
audio guide เตรียมไว้ให้แล้ว
เป็น audio guide สำหรับ
คือถ้าเกิดมาคนเดียวเนี่ยไม่ต้องมีไกด์เปิดมีหูฟังกด
มีภาษาไทยภาษาอังกฤษ
นะฮะเรากดอยู่
อ๋
ให้เลือก
อ
นี่เหมือน iPhone เลย
นี่
นี่ครับเนี่ยก็เลือกเลยฮะ
สไลด์
ใช่ค่ะมีให้เลือกตามห้องที่ขึ้นไป
มีหลายๆภาษา
แต่ละห้องเนี่ยสามารถบรรยายฟังเองได้เลยนะฮะ
สำหรับชาวต่างชาติหรือว่าคนไทยที่อยากจะรู้รายละเอียดนะฮะแต่วันนี้เวลาเราน้อยต้องให้ท่านอธิบดีคัดสรรให้เราดูแล้วล่ะครับว่าจุดไหนเข้ามาปุ๊บน่าเยี่ยมชมบ้าง
ได้ครับ นี่คือเว็บแคม
อ๋อ
นะฮะอันนี้จริงๆอยู่ในโบชัวของเราเนี่ยเครื่องหมายเนี่ยนะฮะ มาวางตรงนี้ปั๊บ
อ๋อเข้ามาจุดแรกนี้เราเอาการ์ดมา
มาอ่านได้เลยกันเล่า
ให้เครื่องมันอ่านแล้วมันจะเล่าภาพรวมพิพิธภัณฑ์
ภาพรวมพิพิธภัณฑ์ได้ก่อนเลย
อ๋อเพื่อจะได้ชมว่าจุดไหนเป็นจุดไหนนะครับ
นะฮะ ตั้งแต่เดือนเมษา 2519 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเสด็จพระดำเนิน
ครับ อืม
มาเปิดศาลานี้ครั้งแรกก็เรียกว่า ศาลาเหรียญกระสาบไทย นะ
อืม
ฮะแต่แล้วเสร็จแล้วเนี่ย ก็ในปี 2521 นะฮะก็มีเสด็จมาอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ไม่ได้พูดถึงเหรียญแรงเดียวแล้วก็เป็น ศาลาราชยศและราชยภรณ์
ครับ
แต่ว่ามาปี 2535 เนี่ย ก็ ถึงมี เรียกศาลานี้รวมกันศาลาเครื่องราชยศ ศาลาเครื่องราชยภรณ์และเหรียญกระสาบซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะฮะเรียกรวมๆกันว่า
อืม
ทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดินโต๊ะที่อยู่ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะที่พระเดชเจ้าอยู่หัวนะฮะเสด็จพระดำเนินมาครั้งแรกแล้วเป็นโต๊ะที่ทรงพระปรมาภิไธย ก็เดี๋ยวอยากจะเชิญไปตามห้องต่างๆ ก็ห้องแรกนี่นะฮะจะเป็น เรื่องเครื่องยศแล้วก็เครื่องราชยภรณ์อันแรกเคยได้ยินใช่ไหมพญาพานทอง
อ๋อหน้าตาอย่างนี้นะฮะพานทอง
นี่แหละเนี่ยก็รับประทานพานมา
พญาพานทองเมื่อก่อนนี้ต้องมีพานเป็นเครื่องยศจริงๆนะฮะ
มีเป็นชุดเลยฮะแต่ละคนเพราะจริงๆเนี่ยเครื่องยศต่างๆเนี่ยก็จะมีหลายแบบอาจจะเป็นข้าวของเครื่องใช้อันนี้ในส่วนนี้เป็นข้าวของเครื่องใช้นะฮะอย่างเรื่องคนโทน้ำ
เป็นชุด ครับ
นะฮะเนี่ยหรือการน้ำเครื่องยศอีกอันหนึ่งก็เป็นภูษา แต่ว่าที่เห็นตรงนี้เนี่ยก็เป็นคุยนะฮะซึ่ง
ครับ
รัชกาลที่5ท รงคุยนี้
ครับ
ซึ่งจริงๆเนี่ยทำด้วยทองนะเย็บได้ทองอะไรต่างๆซึ่งหนักประมาณ5กิโลนะ
ครับ
ฮะ
อ๋อ
หรืออย่างเนี้ยการน้ำนี่ก็เป็นส่วนประกอบเครื่องยศเหมือนกันเป็นพวกหมวดเครื่องอุปโภคบริโภค
ครับ
ที่ให้หรืออันนี้ก็สำคัญรู้จักไหมฮะ อันนี้เรียก
อันนี้ อธิบายไว้เจียด
เจียดก็คือที่สำหรับใส่เสื้อผ้าภูษาอาภรณ์
อ๋อ
พอเวลาเดินทางไปไหนก็จะมีบ่าวไพร่ถือเจียดข้างในก็ใส่เสื้อผ้า
ครับ
หีบหมากนี่ก็เป็นเครื่องยศที่มอบให้กับพวกเจ้านายต่างๆ
พวกนี้เป็น โอ้นี่สวยมาก
เป็นอุปโภคอันนี้กับเครื่องหมากเลยนะนี่เครื่องหมากที่
พวกพานพระศรีใช่ไหมฮะนี่
นี่เนี่ย นี่ฮะเนี่ยมีพระ
พานพระศรีเป็นชุดเลย
มี นี่ที่บ้วนพระหมากก็กระโถนนั่นแหละนะฮะ
โอ้ ครับ
มีหีบหมากมีคนโทน้ำเนี่ยที่ใส่หมาก นี่เป็นที่บ้วนพระโอษฐ์ นะฮะแล้วก็ อย่างกรณีนี้เนี่ย นี่จอกหมากเนี่ยใส่หมากตรงนี้
อืม
นะฮะตลับผู้นะฮะใส่สีผึ้งเวลาทาปากหรืออะไรกันนะอันนี้เป็นมีด นะฮะมีดเจียนหมาก เรียกว่าพระกันบิดนะฮะสำหรับ
อืม
ที่มอบให้เป็นเครื่องประกอบ นะฮะเครื่องราชยศอย่างหนึ่งนะครับ
ครับ
นะฮะ
โอ้
อันนี้เป็นยอดมาลายอดมาลาคืออยู่ยอดหมวก พระมาลานี่ก็เป็นหนึ่งใน คือจะให้มงกุฎ จะให้มหามงกุฎหรือพระมาลา
อืม
กับข้าราชการนะฮะข้าราชการถ้าเป็นคนธรรมดาก็จะได้เป็นพระมาลานี่ก็คือยอดพระมาลา ห้องต่อไปนี้ก็ นอกจาก พระราชทานเรื่องเครื่องอุปโภคบริโภคแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ทรงพระราชทานเครื่องสิริมงคล เช่น
อ่า
ตะกรุด
ตะกรุด
ตะกรุดสมัยก่อนเนี่ยข้าราชการต้องออกไปรบ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงให้เกิดมีความมั่นใจ ก็พระราชทานตะกรุดนี้ก็จะเป็นตอนเริ่มทำนี่ก็จะเป็นแผ่นทองคำ
ครับ
นะก็ลงคาถาอาคมแล้วก็ม้วนแล้วก็เสร็จแล้วก็มีการลงรักวิดทองเอาเพชรอะไรมาประดับ นะฮะอันนี้ใส่ออกรบ
อืม ฮะ
จะมีพวกพระธรรมรงค์อันนี้พวกต่างชาตินิยมมาก
ที่บอกว่าต่างชาติขออยากดู
เพราะว่า อย่าดูมากนะฮะก็คือการที่ แหวนอะไรต่างๆเหล่านี้นะอย่างนี้มีแหวนที่แสดงนี่เรียกว่าธรรมรงค์นพรัตน์ก็ทำด้วยเนื้อทองคำสูงอย่างดีแล้วก็มีอัญมณี9ชนิดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเพชรทับทิมมรกตบุษราคำโกเมน
อื ม
อะไรเนี่ยอยู่ในนี้หมดนะฮะซึ่งเป็นพระมีปาณีตมากตอนหลังก็พระราชทานเป็นศาสตราวุธ
ครับ อืม
ให้นะฮะก็เป็นดาบพระขันเนี่ยพระแสงดาบนะฮะ
พระแสงดาบ
ซึ่งมีหลายแบบมากอันนี้เป็นลักษณะญี่ปุ่นแบบดาบซามูไรเลยแต่ว่ารัชกาลที่5ประทานให้รัชกาลที่7
อ่าเล่มเนี้ยนะฮะ
เล่มนี้นะฮะเป็นเครื่องประกอบยศเพราะฉะนั้นจะเห็นนะฮะเวลาถ่ายรูป
ครับ
ท่านยืนเต็มยศเนี่ยก็จะถือดาบด้วยตรงนี้เป็นเครื่องประกอบยศ พระองค์เจ้าสมสวลีพระ วรราชา ธิดามาศนะฮะอันนี้
ครับ
นี่เป็นเครื่องประกอบยศซึ่งพอท่านได้รับพระราชทานให้เป็นอิสริยยศให้เป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอเนี่ยก็อันนี้เป็นเครื่องประกอบยศพระเจ้าวรวงศ์เธอก็จะประกอบด้วยอย่างที่ผมบอกนะฮะการน้ำที่บ้วนพระโอษฐ์
ฮะ
หีบหมากขันอะไรต่างๆเหล่านี้ อันนี้เนี่ยนะครับ
ห้องนี้
อันนี้เป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ปฐมราชอิสริยาภรณ์หมายความว่าเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันแรกของไทยคือเดิมเนี่ยเรามีเครื่องประกอบยศอะไรต่างๆเยอะแต่ว่ารัชกาลที่4เนี่ยท่านเห็นว่า
อืม ครับ
ต่างชาติเนี่ยเขาจะให้เหรียญตรากัน ท่านก็เลย
อืม
คิดว่า สร้างเหรียญตราขึ้นมา เพราะต้องการที่จะเป็นเหรียญตราเหรียญแรกตระกูลช้างเผือกเลยเรียกว่า
อืม อ๋อ
ดาราไอยาพจน์ อันนี้ก็เป็นเครื่องประกอบอิสริยยศแล้วก็พิธีโสกันเนี่ยแหวนพระธรรมรงค์เนี่ยจะต้องใส่แหวนนะพิธีโสกันนี่ต้องแต่งตัวครบเครื่อง
อาจารย์ว่ากี่กิโลครับเนี่ย ที่แต่งเข้าไปอยู่เนี่ยนะเป็นกิโลนะฮะเพชรทองทั้งนั้นเนี่ย
เป็นทองธรรมรงค์แล้วเนี่ยนะฮะ
โอ้โห อย่างดูอันนี้เข็มขัดใช่ไหมฮะรัดพระองค์พร้อมปั้นเหน่งทองคำก็คือ
รัด พระองค์ปั้นเน่งทองคำเนี่ยนะฮะปั้นเต่งข้างหน้าเนี่ยนะฮะ
โอ้โห
เนี่ย เป็น
อันนี้ก็กิโลหนึ่งแล้วนะครับ
ฮะ
แหวนอีก10
เห็นไหมแต่ละองค์เนี่ยองค์เล็กๆเนี่ยโอ้โหก็จะแต่งพระภูษาเนี่ยนะฮะเป็นเครื่องสิริมงคลต่างๆ
ครับ
อีกอันนี้ก็น่าสนใจอันนี้ก็คือแผ่นทองคำ จารึกลายเส้นราชสีห์ราชสีห์นี่ถือเป็นสัตว์ในหิมพานต์มีพลังมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยให้สร้างแผ่นทองคำเนี่ยขึ้นแล้วก็ไว้บนพระราชอาสน์ตอนพิธีราชาภิเษกซึ่งใช้มาถึงรัชกาลที่9
หมายถึงว่าอันนี้จะต้องอยู่
อยู่เวลาอยู่
พูดง่ายๆคือ
บนพระอาสน์ที่นั่งนี่นะฮะ
ถ้าภาษาชาวบ้านคือบนเบาะวะฮะ
ไป ที่พระมหากษัตริย์ทรงประทับนั่งนะฮะ
ที่ประทับนั่งเลย
ประทับนั่งนี่ก็แสดงถึงอำนาจเรือนี้เป็นชฎาพระกีบที่บอกนะครับก็
ชฎาพระกีบ
อันนี้สร้างแต่สมัยร.1เลย นะครับ
ครับ
ชฎาเนี่ยเขาจะมีหลายชั้นนะฮะมีตั้งแต่เป็นมหามงกุฎ สำหรับพระเจ้าแผ่นดินหรือพระบรมสารีวงศ์รองลงมาก็เป็นมงกุฎแล้วก็เป็นพระมาลาเครื่องครอบศีรษะนั่นแหละ
ครับ
เคยดูหนังในสวนใช่ไหมฮะเนี่ยเวลา
ครับครับ
พระเจ้าแผ่นดินขึ้นครองราชย์ก็ต้องทรงสวมตรงนี้อันนี้ก็เป็นใช้ในสมัยร.1
อันนี้รัชกาลที่หนึ่งเลยนะฮะ
เครื่องทรงเนี่ยผมยกตัวอย่างเครื่องทรงเนี่ยสร้างประมาณกรมรักษ์สร้างเนี่ยประมาณ 2,530 กว่าเนี่ย
ครับ
นะครับเครื่องทรงชุดนี้เนี่ยบริจาค คนบริจาคเพชรพลอยอะไรต่างๆมีทองคำต่างๆเนี่ยถ้าคิดเป็นมูลค่าปัจจุบันนี้ก็600 ล้านบาท
โอ้โห
นะครับ
600 ล้านบาทแล้วที่นี่ก็จะมีเครื่องทรงสามฤดูเนี่ยนะฮะอยู่
สามฤดูนะฮะมาอยู่
แต่ว่าเวลาที่จะเข้าใกล้พระราชพิธีที่ต้องเปลี่ยนเครื่องทรงขององค์พระแก้วมรกตก็จะมีการมาเบิกไป
อันนี้เป็นดอกไม้ไงดอกไม้ทองก็เคยได้ยินไหมดอกไม้ทองคือดอกไม้ที่เขาสร้างเวลาไปบูชา
อ๋อ ครับ
นะฮะบูชาหรือประเทศราชเนี่ยส่งดอกไม้เงินดอกไม้ทองมาให้กับเรา
ครับ
อันนี้คื
อ่า ครับ
อ เครื่องประกอบที่ใช้ในพระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีประกอบนะฮะเช่นเนี่ยถุงเงินถุงทองพิธีประกอบแต่สำคัญคือตรงพระอู่ขึ้นพระอู่
ครับ
ก็คือมานอนเปลนั่นเอง
ครับ
ซึ่งใช้มาเนี่ยหลายครั้งองค์สุดท้ายที่ใช้ก็คือ องค์เจ้าทีพังกรนะฮะ อันนี้ก็เป็นเครื่องประกอบยศของสมเด็จพระเทพท่านก็พระราชทานมาให้
นี่นะฮะ
เราแสดงซึ่งถ้าไปเบิกไปใช้ล่าสุดในพิธีพระราชทานเพลิงศพ
โอ้โห
เจ้าฟ้าเพชรรัตน์เนี่ยนะฮะ
อืม
ห้องนี้ก็เป็นห้องที่เป็นที่เริ่มต้นของที่นี่คือศาลาเหรียญกระสาบ
อันนี้จะเป็นเรื่องเหรียญละ
นะเพราะเหรียญกระสาบเนี่ยไม่ได้พูดถึงแค่สมัยประเทศไทยนะเหรียญกระสาบที่แสดงเนี่ยมีมาตั้งแต่ก่อนมีประเทศไทยมีตั้งแต่แว่นแคว้นต่างๆเพราะฉะนั้นจะเริ่มถ้าจะมาดูเหรียญกระสาบเนี่ย
ฮะ
ต้องมาดูที่นี่ก่อน
ครับ
นี่สมัยฟูนันประมาณ1,000 ปีมาแล้ว
ฟูนัน
สมัยฟูนันอาณาเขตฟูนันนะฮะก็อยู่เนี่ยคุมกรุงเทพคุมแถวเขมรลาวต่างๆเหล่านี้นะฮะ
อืม
อันนี้ก็จะมีเหรียญซึ่งจะมีเหรียญ หลากหลายนะฮะจะเป็นได้รับอิทธิพลจากอินเดีย
ครับ
นะฮะจะเป็นเงินแท่งจะเป็นเหรียญกระสาบซึ่งอาจจะได้มาจากโรมัน นะ
อืม
ฮะจะไปกำไลหรืออะไรเงี้ยก็เป็นเงินเหรียญเสร็จแล้วก็จะมาทวาราวดีนะฮะแล้วก็มีศรีวิชัยที่มีการสร้าง
ครับ อันนี้ทัวร์
เงินพดด้วง ก็เริ่มสมัยสุโขทัยตอนนั้นเริ่มเป็นอาณาจักรไทยแล้ว
ครับ ครับ
ก็มีการสร้างเงินพดด้วงขึ้นนะฮะก็เป็นก้อนๆอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็จะมีการปั๊มตา ในเงินพดด้วงนี่ที่ต่างกันไปนะฮะ
ครับ
เงินพดด้วงนี่ก็ใช้มานะสมัยอยุธยา นะฮะสมัยพระนเรศวร เนี่ยก็ในสมัยพระนเรศวรก็ใช้เงินตรงนี้ฮะ
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็มาสมัยธนบุรีก็ใช้ มาเริ่ม
ครับ
เหรียญกระสาบเงินพระด้วงนี่เป็นเงินเป็นก้อนๆแต่ว่ามาเริ่มเหรียญกระสาบครั้งแรกนี่ก็คือสมัยรัชกาลที่
เป็นก้อน
4 เหรียญกระสาบเหรียญแรกของประเทศไทยก็จะอยู่ที่นี่นะฮะ
ครับ
เรียกว่าเหรียญบรรณาการ ก็ประวัติศาสตร์โรงกระสาบไทยก็เริ่มที่ในพระบรมราชวังนี้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นเริ่มของยุคเหรียญกระสาบขึ้นมาโรงกระสาบ
ครับ รัชกาลที่สี่ครับ
สิทธิการเคยได้ยินไหมก็เป็นโรงกระสาบแรกเรียกโรงกระสาบสิทธิการแล้วก็มารวมกับอีก4กรมกลายเป็นกรมธนรักษ์ปัจจุบันนี้
ครับ
ก็ในนี้ก็จะมีเหรียญในโอกาสต่างๆที่มากมายที่มีชื่อเสียงมากๆยกตัวอย่างที่รู้จักกันประชาชนรู้จักกันเรียกเหรียญหนวด
เหรียญหนวด
เหรียญที่ร.5เนี่ยท่านให้ฝรั่งเศส เนี่ยสร้างขึ้นมานะฮะด้านหนึ่งเป็นพระรูปร.5นะฮะด้านหลังจะเป็นช้างสามเศียรเหรียญนี้ท่านสร้างขึ้นมาเนี่ยสั่งมาจากประเทศฝรั่งเศสแต่แล้วไม่ได้ใช้เพราะว่าเสด็จสวรรคตซะก่อน
ครับ
ก็เลยเป็นใช้เป็นที่ระลึกแจกในพิธีพระราชทาน
อ๋อ อันนี้ที่นักสะสมก็หากันเหลือเกินไม่ใช่เหรอ
เพลิงศพ หากันเหลือเกินเขาบอกว่าเหรียญนี่เป็นล้าน เป็นล้านเป็น10 ล้านหากันไม่ได้
เป็นสิบสิบล้านไปแล้วนะฮะเนี่ยอ๋อ
นะฮะหากันไม่ได้มีมูลค่าตีไม่ได้เพราะนั้นเนี่ยเป็นเหรียญที่หายากก็อยู่ที่นี่
ครับ อยู่ในนี้ก็ไม่รู้กี่ร้อยล้าน
ครับเหรียญที่มากที่สุดที่ผลิตมาก็เป็นเรื่องเป็นราวก็คือเหรียญในสมัย
ครับ
รัชกาลที่ 9เนี่ยนะฮะเหรียญเนี่ยสะท้อนถึงพระจริยวัตรพระราชกรณียกิจพระอัจฉริยภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยโดยผ่านเหรียญได้
เหรียญเล่าเรื่องได้ อันนี้
นะฮะ
เราจบแล้วใช่ไหมฮะ
อันนี้ก็มาในส่วนที่จะมีการจัดแสดงเหรียญต่างๆนะอย่างนั้นเป็นเหรียญสีนะฮะตอนที่ได้รับรางวัล
อ๋อ
จากต่างประเทศนะฮะหรืออันนี้เป็นนิทรรศการหมุนเวียนแล้วก็สำหรับท่านที่อยากจะเก็บสะสมเหรียญที่ระลึกก็สามารถมาเลือก
ครับ
ได้ที่นี่ก็จะยังมีเหรียญ
อืม
เก่าๆอยู่นะฮะ
อันนี้ก็ถือว่าจบในส่วนของพิพิธภัณฑ์นี้แล้วถูกไหมฮะท่านครับแต่ทราบว่ามีไฮไลท์สำคัญวันนี้เปิดโอกาสพิเศษสำหรับแฟนๆรายการ
ครับ
ASEAN Story เราจะได้มีโอกาสนมัสการพระคลังมหาสมบัติ
ครับเดี๋ยวก็จะพาไป
ในพระคลังมหาสมบัติ ครับ
ได้กราบนมัสการพระคลังมหาสมบัติซึ่งเป็นพระที่ สร้างขึ้นนะฮะเพื่อกรมพระคลังมหาสมบัติกรมที่ดูแลทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดิน
ครับ
ซึ่งปัจจุบันก็คือกรมธนารักษ์
อาจารย์ครับพระองค์ท่านมีความสำคัญอย่างไรครับ
ครับจริงๆพระคลังมหาสมบัติเนี่ยก็เป็นเทพที่คู่บ้านคู่เมือง นะฮะ มาสร้างมาตั้งแต่ปี 2428 ในสมัยรัชกาลที่ 5 ถ้าพูดถึงว่าตามศักดิ์เนี่ยท่าน
ครับ
ก็อยู่ระดับเดียวกับ พระสยามเทวาธิราชที่นี่ที่เราไปดูมาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นที่ที่เก็บ ทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดิน นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรา สร้างรูปพระคลังในมหาสมบัติขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อให้ข้าราชการ นะฮะที่ดูแลพระคลังสมบัติเนี่ยได้มีโอกาสกราบไหว้แล้วก็เชื่อกันว่า ผู้ที่กราบไหว้บูชาพระคลังแล้วเนี่ยก็จะประสบความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจเป็นเทพที่อันที่หนึ่งก็สวม มงกุฎชัย มือขวา ของพระ คลังมหาสมบัตินี่เหมือนกับสยามเทวาธิราชนะฮะ
ครับ
คือถือศาสตราวุธศาสตราวุธนี่แปลว่าอำนาจมือซ้ายพระคลังมหาสมบัติเนี่ยก็จะถือดอกบัว ดอกบัวเนี่ยเป็นจริงๆเป็นดอกบัวแก้วแปลว่าปัญญาก็เป็นเครื่องหมายแห่งความรุ่งเรืองการมีทรัพย์สิน จริงๆสร้างมาแล้วตั้งแต่128ปี
อ่า
แต่ว่าไม่เคยเปิดองค์ไม่บางคนไม่เคยรู้จัก
ครับ
นะฮะแม้แต่ข้าราชการกระทรวงการคลังเองเนี่ยก็จะไหว้กันเฉพาะแต่อธิบดีกรมธนารักษ์ เท่านั้นเองนะฮะแต่ว่า
อืม
ท่านก็ได้เรามีโอกาสได้ขอให้ท่านให้เปิดองค์
ครับ
ซึ่งขึ้นมาเนี่ยซึ่งขณะนี้กำลังเปิดองค์อยู่โดยการจัดสร้างพระคลังลอยองค์ ทำตามสั่ง
ครับ
นะฮะก็จะอยู่จำกัดอยู่ประมาณ 5,000 องค์เพราะว่าจริงๆทำยาก
ปกติทำนี่จะทำเป็นเนื้อหลายๆเนื้อ
ก็มีหลายเนื้อก็จะเป็นโลหะ นะ ว่าโลหะแล้วก็ปิดด้วยทองแล้วก็ราคา 16,500 องค์เงินแท้ๆเลยนี่ก็
ครับ
165,000 แล้วก็องค์ทองทั้งหมดเนี่ยก็ 9,999,999 บาทซึ่งรายได้ที่ได้จาก การ ทำพระคลังมหาสมบัติเนี่ยก็จะ นำมานะครับปรับปรุง
อ๋อ
ขยายพิพิธภัณฑ์ที่เราไปชมมาเนี่ย
ไปชมมาเมื่อสักครู่ครับ
นะฮะเพราะว่าที่อย่างที่ผมเรียนนะครับพิพิธภัณฑ์ ที่มีอยู่เนี่ยก็ สามารถแสดงงานได้ประมาณ 3,000 ชิ้นทั้งที่เรามีอยู่ 97,000 ชิ้น
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นยังมีสิ่งที่ทำได้นะครับอีกเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นก็ได้บารมีของพระคลังเนี่ยนะครับก็จะให้พวกเราเนี่ย ได้มีพิพิธภัณฑ์ นะฮะ ที่สมบูรณ์แบบ
ครับ
เป็นแสดงทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดินนะครับ
ครับครับวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีจริงๆต้องขอขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมธนารักษ์ในฐานะไกด์กิตติมศักดิ์พาผมชมรายละเอียดในสิ่งที่ประชาชนทั่วไปอาจจะไม่ได้มีเวลาหรือไม่ได้มีโอกาสมาชมสิ่งที่มีค่าของแผ่นดินแบบนี้และยังให้โอกาสรายการของเราได้เข้ามาสักการะนะครับองค์พระคลังในพระคลังมหาสมบัติในวันนี้ด้วยต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับท่านอธิบดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับคุณศักดิ์ครับ
เอาละครับวันนี้เวลาของรายการ ASEAN Story หมดลงตรงนี้แล้วนะครับเรากลับมาพบกันใหม่หลังสงกรานต์นะครับวันนี้ผมอดิศักดิ์ศรีสมพร้อมด้วยท่านอธิบดีกรมธนารักษ์ลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ